สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบัสมองสุบอน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกับสบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
คนงามคนขยันมาแล้วพี่น้องกำลังยังอยู่ขากหลังหันเอาออกนะลูก เมื่อเนียนน้องปูน้องแป้งมาแต่โรงเรียนตอนตอนเที่ยงพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นยังไงขายของ
เบิร์ด
ฮะ
เดียวหนึ่ง
เบิดเลย
โดย
ทงบางใหญ่นะ
โดย
มาเถอะมานับเงินให้ป้าลุงเบิ่งน้ำกันดูป้าลุงว่าดีใจนำน้องปูน้องแป้งที่เอาของไปขายโรงเรียนหารายได้ให้ตัวเองพี่น้องเพิ่นดีใจมื้อเช้าก็ดีใจมาเต้เช้าๆพี่น้อง ได้ทุนอยู่
โดยขายเบิดก็ได้ขึ้น
มื้อมื้อเช้าเอ้ยเอาให้จักพัน
สามสิบสองสามสอง
ทุนสามสิบสองบ่แม่นทุน อ่าทั้งหมดนะสามสิบสองพันเนาะแต่ทุนเอื้อยว่าเท่าใดก็ เออสามสิบสองพันเนาะทุนเอื้อยเนาะ แม่นแม่น ให้เจ้าหน้ามึงด้วยว่าชุเจ้าได้จากพันชุเจ้าขายเบิด เอื้อยสิเอากำไรให้ เอื้อยสิแบ่งกำไรให้ เพิ่นดีใจเพิ่นมาจ่ายพี่น้องเพิ่นขายเบิดไว้ นับให้มันฮอดสิบแล้วก็กองไว้ลูก
สอง
สี่
หก แปด สิบ
โดยกองไว้กองหนึ่งอ่าแลบไว้นี่แลบไว้ ผู้หนึ่งแลบผู้หนึ่งนับอ่าให้น้องแป้งนับ นับเร็ว
สองสี่หก แปด เออแปด สิบ
ๆโดยเศร้า มากินข้ามกินข้ามได้ขายดีบ่มื้อนี้
สบายดีป้าลุง
กินข้ามก็ได้ขายดีพี่น้องได้ตั้งสองหมื่นหากินข้ามนะ
สองหาพัน สี่หก หก แปด สิบ
จากเป็นนั่นอันนี้เอาโตโตโตขายเมื่อวานนี้เด้ที่เอ้ยว่าว่า ให้จะเอาไว้ขายขนมอมเนาะกับพอดีที่จะเอามาคืนเอื้อยมาเช้าเอื้อยก็ให้เอาให้คิงข้ามมาไปขายเปลี่ยนอันใหม่ที่จะเอาไป กา มาขึ้นเอื้อยอยู่หาพันกีบ พอมาเช้าคิงข้ามเอาไปสิบสองเนาะ สิบสองทุนเอื้อยมันสิบเจ็ด ที่จะเอามาคืนเอื้อยหาพัน โตโตของเมื่อวานไล่มึงดูกำไรเมื่อวานได้เท่าไหร่ ให้ป้าลุงมึงนำดูให้พี่น้องมึงนำ
สี่ หก แปดเก้า
ได้เก้า แล้วก็รวมทั้งมื้อนี้ รวมทั้งมื้อนี้ก็
มาชนะหมดเลย
เมื่อวานนี่ขายกับไผ
ไปกับน้องบี
กับแบ่งกันคนละสามพันกำไรเมื่อวานตัวสองพันหากะตัวตัวอันหาพันนี่ก็จุจักก็เก็บไว้ กับแบ่งกันคนละสามพันถูกต้องแล้วลูก ดีใจบ่หาเงินได้ใส่ตัวเอง
โดย อันนี้เขา
แน่มันนี่ก็บ่ได้เป็นหนี้เอื้อจบนอกจากเสียเอาไปใหม่ ตอนแรกอาเสียไปอายุ
ตอนแรงบริเขา
ตอนแรกไม่ได้เขาบ่
โดย
อืม เพิ่นไปขายเบิดมื้อเช้าพี่น้องเพิ่นดีใจ
ห้า แปดสิบพัน
ได้เท่าไหร่
แปดสิบ
ได้สิบพันกับประมาณสามสิบบาทพี่น้องขายสองมื้อเนาะ กา
เขา
กาเอามือเอาเมื่อใส่กระปุกไว้เด้อ
อ่ะเอ้ย สีเสียมิ
ใส่กระปุกไว้ อยากซื้อขนมกินกะจากเอาไปซื้อ
มาหาเขากูเพลง กูเพลง
ไปไปกินข้าวมันนี่กินข้าว
น้องบุคคลอีแม่มาเหลือมันจะ
อืมพี่น้องหลังจากนั้นก็เตรียมของข้าวผัดได้พูละจานจานจานพี่น้อง
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ วันนี้มาให้น้องกินข้าวพี่น้องอ่ะแจกกันเลยวันนี้ลูก ยิบคู่กันจะบ้านี่ คู่อ่ะ น้องแฟดแล้วก็อันซัน
เอามาแบ่งกัน
ของไผ่ใส่นี่ กินกินแซ่บบ่แซ่บซิมึงดูลูก
หนึ่ง
พากันกินหลังจากกลับมาแต่โรงเรียนพี่น้อง เลี้ยงข้าวผัดเด็กน้องคนละหนึ่งจานพี่น้อง เป็นอย่างไรบีบอกกินผักเฮียนกินผักมันจังสลัด มันหวานเด้ผักนะ แต่กระบอกเป็นหวัด ดีกว่ากินวิตามินอีกเลยสิบอก วิตามินยังไม่ได้สัมผัก พูน <laughs> บ่เคยกินบ่
เคย
กินคำยังกินนะกินคำมา ต้องกินผัก ถ้าไพ่บอกกินผัก เธอน่าจะบ่ให้กิน
มากินข้าวผัดอ่ะ ใช่กับนี่คือไฟกับนี่
<laughs> พอหยอก เราไปกินบอกกินผักเธอน่าสิบ่พัดให้กิน ต้องกินผักที่บอกกินคำยังกิน กินคำยังกินผักเด้อ
นะฮะ
ผู้แป้งกินอยู่บ่ลูก ดีใจบ่เด็กๆ
จ้า
ได้กินข้าวผัด อันนี้ฮ้อนแดดบ่คือคือบ่เอาหมวกออกนี่เนาะ เป็นหยังน้องปลิว อันสั้นเป็นไงอันสั้น แซ่บบ่ ปูแป้งได้กินได้เลยอยู่ข้าวผัดนะ
จะเกลือ กินตลาดนะ
ได้กินของตลาด อืม อืมคิงคำกินแต่ผักหมูไม่ได้เอาผักให้คิงคำเลยบ่นะ เอมน้องเอมบอกกินผักเลยน้องเอม ต้องเฮียนกินลูก
พักเป็นพักคือกินกินไปกิน
ปูแป้งเด้ปูเป้เด้
กิน
ปูเป้กิน แมน
พักอันนี้กินเขา
คนเก่งต้องกินผัด ข้าวผัดไข่พี่น้อง
พักพักยังกับหอมคือกัน
กินข้าวน้ำเด็กๆเด้อพี่น้อง ห้องป้าลุงกินข้าวน้ำแน่ลูก
เขา
กินข้าวเที่ยงน้ำเด็กๆเด้อค่ะข้าวผัดจ้า มื้อนี้เจ๊กับเราเลี้ยงเด็กๆเนาะ เด็กๆเป็นอะไรเบิดกันบ่ลูก
เบิร์ด
ปูเป้เบิดบ่ลูก เบิด ป้าเออปูเบิดก่อน
แป้ง
เออแป้งเบิดก่อน ยังจำบ่ได้พี่น้อง ว่าคนใด น้องปูน้องแป้ง คิงข้ามโอ้ยข้ามนะนางกินจากสันเลยบ่ลูก นางกินดีๆลูกล่ะ ดีใจบ่ได้ขายอัน ของเบิดมือนี่มือแรกแล้วที่ขายเบิดทะลุเป้าเลย แล้วกำไรเท่าไรบอกป้าลุงดู
งานหาพัน
บอก พ่อแม่พี่น้องดู รวมเบิดได้จักพัน
สามสิบสอง
ฮะ
สามสิบสองกำไรนะ
กำไรนะ
กำไรนะ
ทั้งเมื่อวานนี่กับมื้อนี้ได้จักพัน
แปดสิบ เอ็ดเอ็ด
สิบเอ็ดบ่ แม่นโดยค่ะ ได้สิบเอ็ดพันบ่ลูก สิบเอ็ดพันกะ อยู่ประมาณ สี่สิบบาทเนาะ ประมาณอยู่สี่สิบบาทแหล้วพี่น้อง หมดแล้ว แซ่บบ่จ้า
แซ่
อ่า เก็บแล้วพากันเอาไปล้างเด้อลูกเด้อ
โดย
พากันไปเมี่ยนไปล้างเด้อ
เออมาใส่นี่ กินบนหลังมา
พิงข้ามเบิดที่ล้างเพราะว่าเอื้อยๆเอาพักให้ พาพากันเก็บไปล้างอยู่ครัวเด้อลูก ล้างเป็นอยุ
เป็น
ปูแป้งก็ล้างเป็นอยู่แล้ว อันสั้นก็ล้างเป็นอันสั้นก็เคยล้างถ้วย ไปซอยกันล้างบัดสุคนเด้อคิงข้ามน้ำ
โดย
บัดสุคนคิงข้ามกับเป็นละ ล้างก็เป็นข้ามกับไปอัน ไปซอยเอื้อย แม่นคิงข้ามกับคิงข้ามกับไล่น้ำซื่อๆให้ซอยเอื้อย อ่าพากันอิ่มกันอุดมสมบูรณ์คิงข้ามอุ้ยเอื้อม เก็บจานไปล่างสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเด้อพี่น้อง
พอกันกินหนา อย่าลืมหากดไลค์กดแชร์ส่องแม่ก็รักคำในเด้อปลาลูกแล้วปลาลูกสบายดีปลาลูก
สบายดีพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ป้าลุงทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขูสุขคนพี่น้องไปแล้วพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ
สบายดีป่าลุง